สรุปดราม่า จั๋ง เจ็ดแปดเก้า T R A I N E E โดนเฟคนิวส์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนักเลงประสานมิตรล่าสุดค่ายจ่อฟ้อง สรุปดราม่าจั๋งธีร์บุญเสริมสุวงศ์ศิลปินฝึกหัด เจ็ดแปดเก้า T R A I N E E โดนแอคทวิตกุข่าวเท็จ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนักเลงประสานมิตรล่าสุดค่ายเตรียมดำเนินคดีกลายเป็นแฮชแท็กร้อนติดอันดับหนึ่งในโลกทวิตเตอร์ตั้งแต่ช่วงเช้าสำหรับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนักเลงประสานมิตร หลังมีผู้ใช้บัญชีทวิตเตอร์ออกมาทวิตข้อความใส่ร้าย จั๋งธีร์บุญเสริมสุวงศ์ศิลปินฝึกหัด เจ็ดแปดเก้า T R A I N E E จากรายการ เจ็ดแปดเก้า Survival โดยทางบัญชีทวิตเตอร์ดังกล่าวกุข่าวเท็จว่าจั๋งมีพฤติกรรมไม่ดี ทั้งมีเรื่องชกต่อย กลั่นแกล้งเด็กออทิสติกนินทาเพื่อนร่วมวงและอีกหลายประการทว่าสุดท้ายแล้วเรื่องราวดังกล่าวก็จบลงที่ค่ายต้นสังกัด SONRAY Music ออกมาแจ้งว่าเรื่องทั้งหมดเป็นข่าวเท็จ และเตรียมดำเนินคดีคนกุข่าว วันนี้เดอะไทเกอร์ขอเกาะกระแสมาสรุปดราม่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนักเลงประสานมิตร ให้ทุกท่านที่ยังตามเรื่องราวและไทม์ไลน์ไม่ทันได้อ่านกัน สามารถเลื่อนลงไปอ่านด้านล่างกันได้เลยค่ะ สรุปดราม่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนักเลงประสานมิตรข่าวเท็จใส่ร้าย จั๋ง เจ็ดแปดเก้า T R A I N E E หนึ่ง จุดเริ่มต้นดราม่าจั๋งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนักเลงประสานมิตร ช่วงเช้าของวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ใช้บัญชีทวิตเตอร์ แอท เฟก วี เอ็ม เอฟ มิฟินได้ออกมาทวิตข้อความถึง จั๋งธีร์บุญเสริมสุวงศ์ศิลปินฝึกหัดค่าย เจ็ดแปดเก้า T R A I N E E นักเรียนโรงเรียนสาธิตมสวประสานมิตร ฝ่ายมัธยม โดยมีการกล่าวหาว่าจั๋งมีพฤติกรรมแบบชายแท้ ทั้งมีเรื่องชกต่อยบูลลี่เด็กออทิสติกไม่มีมารยาท นินทาเพื่อนร่วมวงและอื่นๆ พร้อมกล่าวว่าจั๋งเป็นนักเลงประสานมิตร ซึ่งทางบัญชีทวิตเตอร์ต้นทางอ้างว่าตนเองเรียนอยู่ที่เดียวกับจั๋ง สอง ชาวทวิตถกเดือดเรื่องพฤติกรรมจั๋งเป็นความจริงหรือไม่ เมื่อเรื่องราวพฤติกรรมด้านแย่ของจั๋งถูกเผยแพร่ในสื่อโซเชียล ก็มีผู้คนจำนวนมากเข้าไปแสดงความคิดเห็น โดยหนึ่งในนั้นคือบัญชีทวิตเตอร์ แอท อิมมีวายขีดล่างสาม ซึ่งเป็นบัญชีทวิตเตอร์ที่มียอดผู้ติดตามจำนวนมาก ได้ quote ทวิตใส่ร้ายจั๋งไปกล่าวเสริมว่าเป็นเรื่องจริง เรื่องราวเริ่มแบ่งออกเป็นสองฝ่ายคือฝ่ายที่ออกมาปกป้องจั๋ง และฝ่ายที่เชื่อว่าจังมีพฤติกรรมไม่ดีจริงๆ โดยฝ่ายที่ปกป้องจังนั้นล้วนแล้วแต่เป็นเพื่อนในโรงเรียนเดียวกับจังทั้งสิ้น นอกจากนี้ก็ยังมีคุณครูที่สอนจังออกมาทวิตปกป้องจังอีกด้วย สาม คุณครูและเพื่อนรอบตัวพากันออกมาทวิตปกป้องจัง บัญชีทวิตเตอร์แอดนาต้านูออกมาแจ้งว่าตนเป็นคุณครูสอนจังวิชาฟิสิกส์ เปิดเผยว่าจังไม่ได้มีพฤติกรรมชายแท้อย่างที่บัญชีทวิตเตอร์หลายๆแอคปล่อยข่าวออกมา โดยเฉพาะเรื่องเล่าจากบัญชีแอดเฟฟ วี เอ็ม เอฟ มิฟิน นอกจากคุณครูแล้วก็มีเพื่อนร่วมห้อง และเพื่อนร่วมสถาบันของจังออกมาทวิตข้อความปกป้องจังจนเกิดเป็นแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนักเลงประสานมิตรและ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม save จังโดยหลายคนยืนยันว่าจังไม่เคยกลั่นแกล้งเด็กนักเรียนออทิสติก แต่อาจจะมีพฤติกรรมซนบ้างตามประสาเด็กผู้ชาย สี่ แอคต้นเรื่องดราม่าลบทวิตเตอร์หนีความผิด หลังจากที่กระแสสังคมเริ่มตีกลับ เจ้าของบัญชีทวิตเตอร์แอดเฟฟ วี เอ็ม เอฟ มิฟินก็ได้ออกมาทวิตข้อความว่า ไม่ต้องเชื่อเราหรอกค่ะ เราได้ยินต่อต่อกันมาที่โรงเรียน แต่มันต้องมีคนอยู่ในเหตุการณ์แน่ๆ ค่ะ จึงทำให้แฟนคลับและเพื่อนรอบตัวจังไม่พอใจ เนื่องจากทางเจ้าของบัญชีทวิตดังกล่าวยังไม่มีหลักฐานใดในมือ แต่กลับกุข่าวเท็จสร้างเฟคนิวส์ ใส่ร้ายคนหนึ่งคนที่กำลังมีอนาคตที่ดี และเมื่อถูกกระแสตีกลับมากขึ้นทำให้ แอด เฟฟ วี เอ็ม เอฟ มิฟิน ตัดสินใจลบบัญชีทวิตเตอร์ทิ้งไป ห้า แอคต้นเรื่องดราม่าฝากเพื่อนมาทวิตขอโทษจังและแฟนคลับ หลังจากที่ทางเจ้าของบัญชี แอด เฟฟ วี เอ็ม เอฟ มิฟินลบทวิตเตอร์ของตัวเองแล้วภายในแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนักเลงประสานมิตร ก็เต็มไปด้วยข้อความที่คนรอบตัวจังซึ่งรู้จักจังเป็นอย่างดีออกมาทวิตปกป้อง ส่งผลให้เจ้าของบัญชี แอด เฟฟ วี เอ็ม เอฟ มิฟิน ต้องฝากเพื่อนมาทวิตข้อความขอโทษจังและแฟนคลับจังที่กุข่าวเท็จขึ้นมา รวมไปถึงเจ้าของบัญชีทวิต แอดอิมมีวายขีดล่างสามที่โค้ดข้อความใส่ร้ายจังในตอนแรกและยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง ก็ออกมาขอโทษด้วยเช่นเดียวกัน หก ต้นสังกัดจังเปิดเผยข้อเท็จจริงว่าข่าวพฤติกรรมจังเป็นเรื่องเท็จ บัญชีทวิตเตอร์ต่างๆที่ออกมาใส่ร้ายจังเริ่มทยอยโพสต์คำขอโทษจังและแฟนคลับ ซึ่งทางด้านค่ายต้นสังกัดของจังอย่าง SONRAY Music ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทางค่ายได้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว ผลปรากฏว่าทุกข้อความใส่ร้ายจังล้วนเป็นเรื่องไม่จริงทั้งสิ้น ยกเว้นเรื่องเล่นเค้กที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ซึ่งทางจั๋งก็ได้ขอโทษจบไปตั้งนานแล้ว เจ็ด ต้นสังกัดจั๋งเตรียมแจ้งความดำเนินคดีผู้ที่โพสต์ข้อความใส่ร้ายจั๋ง หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าการออกมาทวิตใส่ร้ายจั๋งนั้น เหตุใดจึงต้องเป็นวันนี้ วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม หกสิบหก ซึ่งเป็นวันที่จะประกาศผลว่าใครได้เดบิวต์เป็นศิลปินตัวจริง เรื่องนี้สร้างความกังวลใจให้แฟนคลับจั๋งอย่างมาก อย่างไรก็ดีทางด้านต้นสังกัด SONRAY Music ก็ได้ออกประกาศแจ้งผ่านทางโซเชียลว่า ผู้ที่มีส่วนสร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียงให้กับจั๋ง โดยการกุข่าวเท็จนั้น จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างแน่นอน